ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านนายกและขอบคุณทีมงานนะคะ คนดิบเดือดทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณผู้กำกับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ เลือกสถานที่ร้าน The Stone House ของเรานะคะ เป็นที่แถลงข่าว ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะคะ แล้วก็พร้อมยินดีให้ความร่วมมือในทุกๆเรื่อง แล้วก็พร้อมที่จะพาเดิน Walking Street และดูการท่องเที่ยวของพัทยาเรานะคะว่าพัทยาเรามีอะไรบ้าง และพัทยาเรา อยากให้พัฒนาไปถึงไหนต้องการอะไรนะคะ ขอให้ คือยินดีค่ะ คือยินดีมากๆ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ ได้เจอดาราดังๆเยอะ ตื่นเต้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงาน แล้วก็ขอบคุณดาราทุกท่าน ขอบคุณผู้กำกับ ขอบคุณคุณปีเตอร์ ขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วก็ขอบคุณท่านนายกเมืองพัทยา แล้วก็ขอบคุณทีมงานเมืองพัทยาทุกคน ที่รัก Walking Street แล้วก็รักเมืองพัทยาของเรา ขอบคุณหนังคนดิบเดือด ขอให้รวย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 ขอให้ได้เป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณอำพรครับ น่ารักมากเลย